มันกำลังหิวเลย ส่วนกำลังหิวพอดีพอดีเลย 5 โมง 5 โมง 6 โมงกว่า หมาตัวนี้มาแต่ไสอีก โอ้ย แดดดีเนาะมื้อนี้เนาะ แดดปานว่าฝนใหญ่สิมาโลด
ตำนี่ก็บ่อิ่มเว้ย เดี๋ยวจะเลยกินหมาเดี๋ยว
ไปคาบกินคามือกันนี่ จับใส่ขวดมันจั่งบ่เปลือง ตัวกลางนี่เอาใส่เลย เพราะว่ามันหลายนี่ ตัวกลางๆ นี่ กินดีแฮง นี่นะคะ อุ้ย กินเบิดเร็วแฮง แป๊บเดียวเด้นี่ อันนี้เกลี่ยอาหารนี่เป็นมันๆ เลยเด้นี่ เพราะว่ามันกินแป๊บเดียวแหม ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแป๊บเดียว สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องที่เพิ่นเพิ่งเข้ามานำนะจ๊ะ มื้อนี้จะมาให้อาหารกบตอนแลงๆ เนาะนะคะ มาให้อาหารกบตอนนี้ ตัวนี้ยัง อันนี้เนี่ย เบิ่งตัวนี้ ตัวนี้ให้แบบหลาย เดี๋ยวพี่น้อง เบิดอีกแล้วจ้า แป๊บภายในพริบตาจ้ะ ภายในพริบตาจ้า พริบตาเดียวเลยจ้า เบิดเลยจ้า กินเก่งกินดีมาก มันหอมเนาะ สู โปรตีนก็หลาย กินแล้วแข็งแรงเนาะ ก็จะมักจั่งซี้เนาะ เหยียดขาเหยียดแข้งจั่งซี้เนาะ คันแม่นได้เกลือแบบ คันแม่นเกลือสามเวลา เช้า เที่ยง แลงนี่ก็คือสิกินอยู่ตามปกตินั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันก็กินตลอดเนาะ ช่วงกำลังใหญ่ ถ้าเปรียบกับคนเราก็ประมาณช่วงวัยรุ่นค่ะ ก็ 15 16 ปีจั่งซี้ กำลังสิกิน กำลังกิน กำลังนอนนะคะ บัดนี้ก็ต้องการสารอาหารที่หลายๆ นะคะ บัดนี้กินนี่ก็คือว่าให้พอประมาณพี่น้อง เพราะว่าหลีกเลี่ยงที่จะบ่ให้เป็นท้องอืดนำนะคะ การให้อาหารบ่แม่นว่าจะให้จนอิ่มจนแบบเต็มจั่งซี้นะคะ เพราะว่าบางทีการกินอาหารเทื่อหนึ่งน่ะ เพิ่นก็กินน้ำลงไปนำจั่งซี้นะคะ บัดทีนี้อาหารนี่มันก็ต้องไปผุอยู่แล้ว ไปย่อยอยู่ในท้องในกระเพาะอยู่แล้ว มันก็จะกินเฉลี่ยตกประมาณตัวละ 2-3 เม็ดจั่งซี้นะคะ บัดนี้เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงให้กบน้อยเหล่านี้ หรือว่ากบที่กำลังใหญ่เนี่ย มีภาวะกะท้องอืด แล้วก็เสียชีวิตได้ ก็คือให้ปริมาณที่พอเหมาะ บ่ต้องให้จนอิ่มนะคะพี่น้อง ถ้าเว้าถึงคนเราก็คือกินข้าวลงไปนำ กินน้ำลงไปนำจั่งซี้นะคะ สลับกันไปนะคะ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงอาการของท้องอืดนะคะ เพราะว่าหัวอาหารนี่มีส่วนผสมของหลายๆ อย่างนะคะ ถ้ากินหลายลงไปก็บ่ได้ว่าจะดีนะคะพี่น้อง เราต้องให้กบมันกินส่ำพอประมาณนะคะ ต้องให้กินส่ำพอประมาณพี่น้อง กะว่ามันย่อยอาหารได้เบิดนะคะ แล้วทีนี้มื้ออื่นเช้าประมาณ 7 โมงกว่าๆ เราก็มาให้กินอีกนะคะ แป๊บเดียวนะคะ แป๊บเดียวในการให้อาหารใช้เวลาแป๊บเดียวบ่โดนเลย บัดนี้การกินของมันก็ใช้เวลาแป๊บเดียวคือกันนะคะ ใช้เวลาบ่โดนนะคะพี่น้อง กินแป๊บเดียวนะคะ แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันบ่ได้พอจะเสียเวลาญ้อนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการเลี้ยงกบเนี่ย รวมถึงการให้อาหารนะคะ เช้าแลง ยามมื้อเช้าเราให้ก่อนไปเฮ็ดงานก็ได้นะคะพี่น้อง ประมาณจัก 6 โมงครึ่งจั่งซี้นะคะ เพราะว่ากบมันเริ่มจะ เสียแล้ว 675 บาท จั่งเอามาตื่มข้อย 75 บาทก็ได้ อิหยัง ค่าไฟก็ยังว่า 675 บาท 675 ข้อยเบิ่งในหั้นแล้ว ข้อยจ่ายแล้ว จ่ายแต่มื้อวานมื้อก่อนล่ะ
เขาออกมาก็บ่พอ
แม่น 600 ก็จั่งเอามาให้ข้อยก็ได้ อยู่ไสล่ะ พ่อมันบ่ได้ส่งมา เดี๋ยว บ่แม่นกดมา บ่แม่นมันมีอยู่ 1,900 คือเก่านั่นบ่ อันโอนมาบ่เต็มจักเทื่อเดะ นั่นล่ะ 2,000 นั่นล่ะ มันก็สิได้ 1,950 ข้อยบอกว่าให้โอนผ่านโทรศัพท์มันจั่งเต็ม เออ มันบ่ยากดอก เดี๋ยวข้อยสิเบิ่งให้ดอก ขออภัยหลายๆ นะคะ <laughs> พอดีเพิ่น พี่น้องเพิ่นมานี่เนาะค่ะ เอามาต่อกันเลยนะคะทุกคน พี่น้องเกษตรกรหลายๆ ท่านนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ หลังจากที่เราให้กินอาหารแล้วนะคะพี่น้อง หลังจากนี้เราก็จะปล่อยได้พักนะคะ เพราะว่าเราเปลี่ยนถ่ายน้ำประมาณจักประมาณบ่าย 3 บ่าย 3 บ่าย 3 บ่าย 4 เนาะ แล้วก็มาให้อาหารประมาณ 5 โมงกว่าๆ จะ 6 โมงนะคะ ประมาณนี้ เวลานี้กำลังดีนะคะพี่น้อง ในช่วงหน้าใดก็ซ่างนะคะพี่น้องคะ ยกเว้นหน้าหนาว เพราะว่าหน้าหนาวกบมันก็จะไม่กินอาหารอยู่แล้วนะคะ แล้วทีนี้แบบเราก็จะบ่ค่อยได้เปลืองนะคะ หน้าหนาวนับตั้งแต่พฤศจิกาไปเนี่ย กบก็เริ่มจะบ่ค่อยกินอาหารแล้ว พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา มีนาเนี่ย กบจั่งสิเริ่มมาให้กินอาหารประมาณมีนานะคะ ก็จะเป็นพฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา ประมาณ 4 เดือนนะคะ ในการพักการให้อาหารของกบนะคะพี่น้อง ก็ประหยัดไปหลายเติบนะคะ เพราะว่ากบมันจะอยู่ในภาวะจำศีลนะคะ ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ล่ะนะคะ แต่แค่บ่กินอาหารแค่นั้นเองนะคะพี่น้องคะ ส่วนมากก็จะบ่กินซะเลยนะคะ บัดนี้อากาศช่วงนี้ก็ ช่วงนั้นก็จะเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ร้อน เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าอาหารเราก็ไม่ต้องให้นะคะพี่น้องคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เพิ่นบ่ค่อยกินอยู่แล้ว แม่นให้ก็บ่กินนะคะ มันก็สิฟูอ่องลองแองแลงนะคะ ตามนี้ก็สิเปื่อยถิ่มซื่อๆ เป็นเศษอาหารถิ่มซื่อๆ จั่งซี้นะคะ เป็นการประหยัดไปในตัวนำ ระหว่าง 4 เดือนนี้นะคะ เราก็จะไปเริ่มให้อาหาร รวมถึงวิตามินเนี่ยประมาณมีนานะคะ มีนาเราก็เริ่มที่จะให้อาหารไปเลยนะคะพี่น้อง หรือบ่บางทีก็เริ่มอากาศเริ่มเซาหนาวนี่ก็ประมาณปลายกุมภานะคะ ก็สามารถที่จะเริ่มที่จะให้อาหารกบเพื่อที่จะฟื้นฟูร่างกายที่ออกมาจากการจำศีลนะคะ ของกบเองล่ะ เราก็ให้อาหารไปเลยนะคะพี่น้องขา และนี่ก็คือแบบ เนี่ยคือการให้อาหารนี่ล่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ล่ะนะคะพี่น้อง มันก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆ จนกว่า 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือนนะคะ ก็สิไล่ไป บัดทีนี้ก็จั่งสิจับ ทยอยจับแยกเพศนะคะ ทยอยจับแยกเพศตัวผู้ตัวเมียนะคะ ประมาณ 8 เดือนนี่ก็กบตัวผู้ก็เริ่มจะส่งเสียงร้องแล้วนะคะ การจับแยกเพศของเรามันก็จะง่ายขึ้นนะคะ สังเกตได้เลยนะคะว่าตัวใดที่มีกล่องเสียง เริ่มจะมีกล่องเสียงชัดขึ้นนะคะ ประมาณ 7-8 เดือนนี่เริ่มจะมีกล่องเสียงที่ชัดเจนขึ้น เราก็สิจับกบแยกเพศนี่ได้ง่ายขึ้นนะคะ พอ 6-7 เดือนขึ้นไปนี่กบตัวเมียจะเห็นได้ชัดว่ากินอาหารเก่งและตัวใหญ่กว่านะคะ มันก็เริ่มจะคัดง่ายนะคะพี่น้องคะ หลายคนถามมาว่าการแยกเพศนะคะ การแยกเพศ การจับกบเนี่ยยามใดนะคะ การที่เราเลี้ยงเป็นพ่อแม่กบนี่ยามใดเราจั่งสิคัดเป็นพ่อแม่กบได้นะคะ จริงๆ แล้วนะคะพี่น้องคะ กบนี่ประมาณ 8 เดือนนะคะ 8 เดือนต้นไปนี่สามารถที่จะจับแยกเพศได้แล้วนะคะ ถ้าพี่น้องเอาคักๆ อยากให้ผสมพันธุ์เลยนะคะ พี่น้องสามารถที่จะไปซื้อเป็นกบพ่อแม่พันธุ์นี่เป็นคู่จากฟาร์มอื่นๆ ได้นะคะ ที่เพิ่นบอกวิธีลักษณะก็คือการเบิ่งง่ายๆ นะคะ กบมันอยากจะไข่ อยากจะวางไข่ หรือพร้อมที่จะวางไข่ พี่น้องจับเบิ่งหม่องทรวง หม่องแอวมันน่ะเนาะค่ะ บัดทีนี้มันก็สิเป็นตุ่มหยาๆ มือนะคะ พี่น้องก็สังเกตแค่นั้นนะคะพี่น้อง ถ้าเป็นกบแม่มันก็จะบ่มีกล่องเสียง กบผู้ก็จะมีกล่องเสียง กล่องเสียงถ้าประมาณไปซื้อกับเขามันก็จะเป็นดำๆ นะคะ สองข้าง อยู่หม่องคางนะคะ พี่น้องสังเกตแค่นั้นค่ะ แล้วก็การซื้อของเราก็ขึ้นอยู่กับว่าความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายเด้อพี่น้อง บางหม่องเพิ่นจะขายคู่ละ 300 คู่ละ 500 คู่ละ 800 แล้วแต่นะคะ แล้วแต่กบสายพันธุ์ แล้วก็แล้วแต่ความพึงพอใจของแม่ค้าแล้วก็ลูกค้านะคะ ที่จะตกลงการซื้อขายกันเอาเองนะคะ หรือบางคนนะคะ เพิ่นไปซื้อกบปี กบปีก็คือว่ากบที่เลี้ยงเพื่อที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ในระยะเวลา 1 ปีนะคะ เพิ่นก็ไปซื้อเป็นกิโลมาเลย โดยที่บางทีอาจจะไม่ได้แยกเพศ แล้วก็จับคละๆ กันมานะคะ โลละ 200 300 จั่งซี้นะคะ ก็เป็นการที่จะซื้อนะคะ ไปเพาะขยายพันธุ์เองนะคะพี่น้องคะ แต่ว่าเป็นการที่จะซื้อเหมารวมนะคะ เพราะว่าบ่ได้นับให้ว่ากบจะได้กี่คู่กี่คู่จั่งซี้นะคะ ก็ขายเป็นกิโลไปเลยนะคะพี่น้องคะ อันนี้ก็มีคือกัน แล้วแต่พี่น้องต้องการแบบใดนะคะ เพราะว่าแต่ละหม่องแต่ละบ่อนเนี่ยเพิ่นก็จะมีความต้องการที่จะขายแตกต่างกันออกไป บางทีเพิ่นก็จะขายเป็นคู่ บางทีเพิ่นก็จะขายเป็นโล หรือบางทีเพิ่นก็จะคัดแล้ว แล้วก็จะขายออกไปอีกต่างหาก น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งว่าจะสนใจในลักษณะของแบบการซื้อขายแบบใด ที่จะเฮ็ดให้พี่น้องเอาไปแล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงได้เลย แล้วก็สามารถที่จะเพาะขยายพันธุ์ได้เลย เพราะว่าบางคนเพิ่นอาจจะบ่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการเพาะขยายพันธุ์ และทีนี้เพิ่นก็อาจจะบ่กล้าซื้อเป็นกบพ่อแม่พันธุ์ เป็นแม่พันธุ์ตัวหนึ่ง เป็นพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งจั่งซี้ เพื่อที่จะเอาไปเพาะขยายพันธุ์ หรือว่าวางไข่ด้วยตัวเจ้าของเอง เพิ่นบ่มีความมั่นใจ หรือเพิ่นขาดความรู้นะคะพี่น้องคะ บัดทีนี้บางคนเพิ่นอาจจะมีความรู้หรือว่าประสบการณ์ ข้อยเคยมาเลี้ยงมาแล้วหว่าง 2-3 ปีหว่างหั้นเนี่ย ข้อยจะมาเริ่มต้นใหม่ ประมาณนี้พี่น้อง เพิ่นก็จะตัดสินใจที่จะซื้อไปเลี้ยงนะคะ โดยที่ไปทำการเพาะขยายพันธุ์ได้เลย บางทีอาจจะรื้อฟื้นความทรงจำนะคะ ความรู้จากเรา ขอคำแนะนำ หรือว่าปรึกษาจากเราก็ได้พี่น้อง ยินดีให้คำปรึกษานะคะ พี่น้องสามารถที่จะคอมเมนต์ พูดคุยสอบถามแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้เด้อนะคะพี่น้อง เพื่อที่จะเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เพราะว่าแต่ละหม่องแต่ละบ่อนนี่อาจจะเลี้ยงไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะเป็นความรู้นะคะ เพราะว่าเราบ่ได้แบกไว้ดอกความรู้นั่นนะคะ รู้ไว้ก็ดีคือกันนะคะพี่น้องคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ประสบการณ์เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับที่เราจะเลี้ยงกบหรือว่าเลี้ยงอะไรก็ตามนะคะ ที่เป็นสัตว์หรือว่าสิ่งมีชีวิต ประสบการณ์เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะพี่น้องคะ อันนี้ลูกอ๊อดก็บอกให้พี่น้องเราได้ฟังเลยนะคะ ว่าประสบการณ์เป็นสิ่งที่ดีที่สุด อย่างน้อยๆ เราได้ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังว่าเพิ่นเลี้ยงจั่งใด เพิ่นมีการปฏิบัติจั่งใดนะคะ ในระยะเวลาของการเลี้ยงลูกอ๊อดเนี่ยจะต้องเลี้ยงกี่วัน จากที่มันแตกออกมาจากไข่นี่ใช้ระยะเวลา 1 วัน แล้วหลังจากนั้น 20 วันเนี่ยจะต้องดูแลอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกอ๊อดเนี่ยมันโตใหญ่อวบอ้วนนะคะ มีน้ำหนัก เพราะว่าการเลี้ยงกบนี่ขายได้ทุกขนาดทุกไซส์ เริ่มตั้งแต่ที่จะเป็นไข่ก็ขายกิโลได้ละ 500 600 แล้วแต่ความพึงพอใจที่จะขายและซื้อ แล้วก็พอมาเป็นฮวกนี่ก็ขายเป็นกิโลกรัมละ 200 170 บาท 150 บาท 120 บาท 140 บาท แล้วแต่พี่น้องจะขาย หรือแล้วแต่กลไกทางการตลาดของพี่น้องเอง ที่จะตั้งสมมุติฐานขึ้นมาขายเอง เพราะว่าเบิ่งจากองค์ประกอบภายนอกนะคะ จากฟาร์มอื่นๆ แหน่ เบิ่งจากภาวะเศรษฐกิจแหน่จั่งซี้นะคะ พี่น้องก็สามารถที่จะบอกหรือว่าขาย หรือว่าบอกลูกค้าให้มาซื้อในราคานี้ ราคานี้ได้เลยนะคะพี่น้องคะ และทีนี้บัดพอใหญ่ไปอีกตัวหนึ่งก็คัดไซส์ขายได้นะคะ เป็นกบที่กินอาหารได้แล้วนะคะ ก็จะขายในตัวละ 1 บาทเป็นต้นไป ตัวละ 1 บาทเนี่ยก็คือของเราก็คือเป็นการขายเพื่อที่จะให้เกษตรกรหลายๆ ท่านที่เพิ่งเข้ามาเริ่มต้นเข้ามาศึกษานี่ เอาไปเลี้ยงเริ่มต้นก่อนนะคะ ตัวละ 1 บาท ถือว่าแพงไหมก็บ่แพงนะคะพี่น้องคะ แต่กี้มันก็ 6 สลึงมันก็ขายได้อยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็คือว่า อาหารมันแพง พออาหารมันแพงต้นทุนมันสูงเราก็ขายเป็นที่1บาทนะคะแต่ว่าบางฟาร์มแกก็จะขายประมาณ1บาท1บาท25สตางค์หรือไม่ก็1บาท50ประมาณนี้นะคะอันนี้ก็เป็นความพึงพอใจอีกล่ะนะคะพี่น้องแล้วแต่ความพึงพอใจของพี่น้องว่าจะซื้อ1บาท1บาท25สตางค์หรือว่า1บาท50สตางค์นะคะขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องจะอยู่ใกล้อยู่ไกลแต่ละฟาร์มมีการขายที่ไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าเหมือนลูกอ๊อดขายจั่งซี้ลูกอ๊อดก็บ่ได้ส่งทางไกลนะคะเพราะว่ามีภาวะเสี่ยงต่อการตายเยอะมากนะคะอันนี้ก็เป็น สิ่งที่เราคำนึงแล้วก็บ่ได้ว่าจะเห็นแก่ได้นะคะพี่น้องพี่น้องท่านใดที่เพิ่น อยากรู้นะคะพี่น้องบางทีเพิ่นก็คอมเมนต์เลยนะคะไปดูคลิปเก่าๆย้อนหลังแล้วทีนี้ก็ คอมเมนต์พูดคุยสอบถามแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาเลยว่า มันจะต้องทำในลักษณะแบบนี้ไหมว่าการให้อาหารนี่มันจำเป็นบ่จะต้องเป็นอาหารกบทั่วไปหรืออิหยังประมาณนี้นะคะพี่น้องเพิ่นข้องใจเพิ่นก็มีโอกาสที่จะเข้ามาถามได้นะคะพี่น้องคะบ่จำเป็นว่าจะต้องซื้อนำเราหรือไม่ได้ซื้อกับเราเพราะว่าการที่เราเผยแพร่คลิปวิดีโอหรือว่าการที่เราถ่ายทอดประสบการณ์นี่ก็คือว่าเรายินดีที่จะให้ อันนี้75บาท75ก็คือเป็นการที่เราถ่ายทอดให้พี่น้องเราได้ฟังได้เป็นประสบการณ์เพื่อที่จะมีการเลี้ยงต่อๆกันไปนะคะเพราะว่ากบเนี่ยเป็นสัตว์เศรษฐกิจแล้วก็มีแนวโน้มว่าอนาคตข้างหน้ากบเนี่ยก็จะขายได้เรื่อยๆนะคะมันบ่แม่นกบมันบ่แม่น สินค้าตามกระแสจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องเพราะว่าอิงกับธรรมชาติแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของโลกนี่รวมถึงภาวะโลกร้อนโลกแตกอิหยังประมาณนี้นะคะมีการใช้สารเคมีพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านอาจไปหากบตามแหล่งธรรมชาตินี่ก็จะบ่ค่อยมีแล้วก็บ่ค่อยพ้ออยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วการเลี้ยงกบเพื่อที่จะขายมันก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะคะที่เราเล็งเห็นแล้วก็คิดว่ามันน่าจะไปได้ไกลนะคะไปได้ไกลมากกว่านี้นะคะพี่น้องขาเพราะว่ากบในธรรมชาติมันก็ลดน้อยถอยลงไปเนาะแล้วก็การบุกเบิกถางป่าก็มีผลนะคะการถมหนองคลองบึงเพื่อที่จะสร้าง บ้านหรือว่าสร้าง ไร่นาหรือว่าการทำเกษตรผสมผสานมันก็สามารถที่จะให้รุกล้ำพื้นที่อยู่อาศัยของสัตว์ที่เกิดจากธรรมชาติไปบ้างนะคะซุมื้อนี้เห็นบ่อึ่งก็ยังสามารถเพาะขยายพันธุ์ได้แต่ว่าก็จะบ่เป็นที่นิยม อิหยังมากมายนะคะ ที่นิยมในที่นี้หมายถึงแบบว่าไม่ มันบ่ได้เพาะได้ง่ายๆนะคะพี่น้องขาไม่สามารถว่า ไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้แต่ทุกคนมีความสามารถที่จะทำได้นะคะ เอาไปไว้พู้นเอาไปวางไว้พู้น แล้วทุกคนสามารถที่จะ อ๋อ ในบ่อพลาสติกอะหนูเลี้ยงอยู่ค่ะ แต่ว่าด้วยภาวะเศรษฐกิจจริงๆหนูจะเลี้ยงข้างบนนี้ใช่ไหมคะ ด้วยภาวะเศรษฐกิจค่ะ ปีนี้หนูก็เลยลดปริมาณการเลี้ยงลดลงนะคะ หนึ่ง แม่ค้าบอกว่าบ่ไหว บ่ไหวก็คือว่าสู้ภาวะเงินเฟ้อบ่ได้ เพราะว่าบางทีเพิ่นซื้อไปนะคะ เพิ่นซื้อไปแล้วบัดทีนี้เพิ่นบ่มีหม้องออก แม่ค้าที่จะเอาไปขายก็ขายบ่ได้ เพราะว่าคนซื้อลูกค้าซื้อก็บ่มี ก็บ่ค่อยมีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อไปกินนะคะ ประมาณนี้หนูก็เลยลดปริมาณการเลี้ยงลง บวกกับว่า 2 ปีที่แล้วมันเป็นโควิดแบบอย่างหนักเลยนะคะ แถวบ้านหนูก็คือแบบว่ามันบ่ไหวนะคะ เกษตรกรหลายๆท่านที่เพิ่นเคยซื้อไปเลี้ยง หรือว่าเคยมาเอานำเราเทื่อละ 10 โล 20 โล หรือไม่ก็ 100 โลเนี่ย เพิ่นเอ่ยปากว่ามันบ่ค่อยมีลูกค้าน่ะค่ะ บ่ค่อยมีเงิน เราก็เลยลดปริมาณการเลี้ยงลงนะคะ แต่ว่าการทำคลิปหรือการถ่ายทอดความรู้นี่ก็ยังมีอยู่นะคะ และทีนี้ปีหน้านะคะ ปีหน้าประมาณกุมภาหรือมีนา ลูกอ๊อดจั่งสิมาเริ่มต้นใหม่นะคะพี่น้อง อาจจะบ่สายเกินไปเนาะ เพราะว่าเราสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ทุกปี การให้ความรู้เราก็ยังมีต่อๆไปนะคะ แล้วก็บางฟาร์มเพิ่นก็อาจจะยังมีการผลิตแล้วก็ขาย เพราะว่าเพิ่นมีคุณทรัพย์ หรือว่าเพิ่นมีลูกค้าประจำของเพิ่นอยู่แล้ว อย่างงี้น่ะค่ะ ก็พี่น้องท่านใดที่บ่สะดวกที่จะมาซื้ออยู่นี่ก็ไปซื้อฟาร์มอื่นได้เลยนะคะพี่น้องคะ เพราะว่าอยู่นี่เราบ่ได้ผลิตไว้หลายนะคะ ปีนี้นะคะ ส่วนมากปีนี้ลูกอ๊อดจะเป็นการให้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ตรงจากการเลี้ยงกบซะมากกว่านะคะพี่น้องคะ ลูกอ๊อดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆท่านนะคะ ที่เพิ่นเคยอุดหนุนเนาะนะคะ ที่เพิ่นเคยอุดหนุนให้การสนับสนุนนะคะ พี่น้องที่เพิ่นซื้อไป บ่ว่าสิเป็นใกล้เคียงนะคะ แถวศรีเกษ อุบล อะไรประมาณนี้นะคะ ที่เพิ่นมารับเองก็ดีนะคะพี่น้องคะ เพราะว่าทางฟาร์มเรานี่บ่ค่อยมีบริการส่งนอกพื้นที่ปานใดนะคะ เพราะว่ามันมีความเสี่ยง เพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่มีชีวิต เพราะว่าลูกอ๊อดก็บ่ได้มีทุนทรัพย์หรือว่ามีทุนมากมายนะคะ เพื่อที่จะรองรับตรงจุดนั้นก็เลยไม่มีบริการส่งนะคะพี่น้อง โอกาสหน้านะคะ ก็คือปีหน้า จริงๆมันก็จะเตรียมกบเนี่ยล่ะ ที่หนูถ่ายให้เห็นเนี่ย ก็คือเป็นการเตรียมกบพ่อแม่พันธุ์ในรูปแบบของลูกอ๊อดฟาร์มกบอยู่แล้วนะคะพี่น้อง ที่ลูกอ๊อดให้ถ่ายให้เบิ่งประมาณสามฟาร์ม คือมันเป็นกบตั้งแต่แรกเริ่มนะคะ ก็เลยจำเป็นจะต้องเก็บไว้ให้เป็นกบพ่อแม่พันธุ์ในปีหน้า ปี 67 นะคะ แล้วก็บวกกับว่าค่อยๆปรับปรุงพื้นที่ไปนะคะพี่น้องคะ บัดทีนี้มันก็จั่งจะไปเริ่มเฮ็ดประมาณมีนานะคะ ก็จะไปเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้อง แล้วก็ต้องเบิ่งภาวะเศรษฐกิจนำ แล้วก็ดูผู้นำประเทศด้วยนะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยเพียงใดเนาะนะคะ ปีนี้พี่น้องก็เลยจะได้เบิ่งแบบประมาณว่าเป็นประสบการณ์ซะมากกว่านะคะพี่น้องคะ เป็นประสบการณ์ที่เรานำเสนอเสียมากกว่านะคะ แล้วก็ มันก็จะมีกบ ลูกอ๊อดก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับอิหยังนั่นก็คือแบบว่าติดตามนะคะ ติดตามไปเรื่อยๆ นะคะ เพื่อจะเป็นความรู้เล็กๆ น้อยๆ เพิ่มเติมให้กับพี่น้องเกษตรกรหลายๆ ท่าน เพราะว่าบางทีนะคะ การเลี้ยง ลูกอ๊อดจะมักเว้าย้ำอยู่ตลอดว่าการเลี้ยงแต่ละหม่องมันบ่คือกันอีหลีพี่น้อง บางทีเพิ่นเลี้ยงอยู่ในเมือง มีพื้นที่แคบ บางทีเพิ่นก็บอกว่ามีพื้นที่แคบแฮงเด้ลูกอ๊อด เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเลี้ยงกบได้นะคะ ลูกอ๊อดก็แนะนำไปว่าต้องเป็นกระชังบกนะพี่ กระชังบกในลักษณะแบบนี้ ความกว้างเท่านี้ ความยาวเท่านี้ จั่งซี้นะคะ ให้มันเข้ากับบริเวณของบ้านเพิ่นจั่งซี้นะคะ จั่งซี้นะคะ เพราะว่าบางทีเฮาก็แนะนำไปตามประสบการณ์ หรือว่าตามที่เฮาได้เลี้ยงมานะคะ เป็นเวลาหลายๆ ปีนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็ปีหน้านี่รับรองว่าเฮาจะกลับมาเลี้ยงหลาย แล้วก็เป็นสิ่ง เขาเรียกอะไร เป็นตัวอย่างนะคะ เป็นตัวอย่าง แล้วก็เป็นแหล่งรวบรวมพ่อค้าแม่ค้าประมาณนี้นะคะ ให้พี่น้องเกษตรกรคือเก่านะคะพี่น้องคะ เพราะว่าบางทีเพิ่นก็โทรมาถามว่า เพราะว่าส่วนมากนะการเลี้ยงกบนะ ซุมื้อนี้มันก็มีพ่อค้าแม่ค้าอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าบางทีเขาอาจจะไม่พร้อม เขาอาจจะไปเลี้ยงอย่างอื่น คือตอนนี้ก็คือว่ากระแสตั๊กแตนก็มาแฮงนะคะ พี่น้องบ้านพ่อค้าแม่ค้าบางทีเพิ่นก็จะ อันใดที่มันเป็นกระแสเพิ่นก็อาจจะหันไปค้าขายตัวนั้นก่อนจั่งซี้นะคะ หรือมันอาจจะเป็นสินค้าในระยะยาว หรือยังไงก็ช่างนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว การเลี้ยงกบนี่ลูกอ๊อดก็ยังยืนยันว่าเฮาก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆ นะคะพี่น้อง ยังเป็นแบบอย่าง ยังเป็นการถ่ายทอดประสบการณ์โดยตรงจากทางฟาร์มเฮาให้พี่น้องเฮาได้มีความรู้ไปเรื่อยๆ นะคะ จนกว่าสิยอมแพ้กันไปข้างหนึ่งเลยนะคะพี่น้องขา นี่ก็เป็นความรู้นะคะ เป็นสิ่งที่เฮาตั้งใจอยู่แล้วว่าเฮาจะเลี้ยงไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันมีผลตอบแทนค่อนข้างที่จะดี ถ้าเกิดว่าภาวะเศรษฐกิจมันดีกว่านี้นะคะพี่น้องคะ เพราะว่ากบเฮานี่สามารถที่จะส่งลงเมียนมานะคะ ส่งไปพม่า ส่งไปกัมพูชาก็ได้นะคะพี่น้อง ส่งร้านอาหารทางลาวนี่ก็ได้นะคะพี่น้องคะ สามารถที่จะขายได้เบิด เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าที่เพิ่นแล่น ที่เพิ่นขายอยู่ตลอดเนี่ยนะคะ เพิ่นก็มีลูกค้า มีลูกค้าที่เป็นคู่ขาประจำอยู่โคราชอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็แล้วแต่พ่อค้าแม่ค้า อันคนกลางเพิ่นจะนำไปนะคะ จุดประสงค์ของเราก็คือว่าการเลี้ยงกบที่ได้มาตรฐาน แล้วก็สีสันสวยงามก็คือเป็นกบเนื้อ เป็นกบลูกผสมนะคะ เป็นสายพันธุ์กบนาลูกผสมประมาณนี้นะคะ ตัวออกจะสีน้ำตาลดำๆ ประมาณนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ตลาดต้องการมากที่สุดนะคะ พี่น้องเลี้ยงให้สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ แล้วก็ให้อาหารกบโดยเฉพาะมันจะสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็โปรตีน กบจะทำให้ขากบใหญ่ ขากบเนี่ยเป็นเนื้อเยอะจั่งซี้นะคะ ให้พี่น้องเกษตรกรหันมาเลี้ยงนะคะ แต่ถ้าส่วนมากถ้าเป็นภาคกลางเพิ่นก็จะเลี้ยงกบเหลือง กบเหลืองนี่จะเป็นกบบูลฟร็อกผสมกบจานนะคะพี่น้อง หรือว่ากบบูลฟร็อกผสมสายพันธุ์อื่นนะคะ เพื่อที่จะให้กบตัวนี้ กบที่อยู่แถวภาคกลางเนี่ยกินเก่ง กินเก่งเลี้ยงง่ายจั่งซี้นะคะ โตเร็วนะคะ แต่ว่าบางทีถ้าเราเอามาเลี้ยงกับกบนาลูกผสมนี่ เฮ็ดให้มันกินกบนาลูกผสมหลาย เพราะว่าลูกอ๊อดเคยเอามาเลี้ยงสมกันแล้วนะคะพี่น้อง บ่ไหวนะคะ แล้วก็หัวอาหารก็กินหลายแฮงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วลูกอ๊อดก็เลยกลับมาเปลี่ยนสายพันธุ์นะคะ ถ้าผู้ใดติดตามลูกอ๊อดอยู่นี่ก็จะฮู้ว่า แต่ก่อนนี่คือเฮาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงมาเรื่อยๆ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ว่าเอากบภาคกลางน่ะมาลองเลี้ยงเบิ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาเลี้ยงเป็นกบนาลูกผสมเหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่จะเอากบตัวนี้แหละนะคะ เป็นชู เป็นวัตถุดิบหลัก เป็นสิ่งที่เราขายหลักๆ เลย ก็คือเป็นกบนาลูกผสมสีนี้ที่พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นมัก เอาไปยัดอั่วก็มักนะคะ หรือเอาไปขายสดก็ชอบนะคะ ขายง่ายนะคะพี่น้อง นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ลูกอ๊อดมาเว้าให้พี่ให้น้องเฮาได้ฟังนะคะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใด หรือว่าประสบการณ์ใดที่มันบ่ตรงปก หรือว่าเว้าผิดเว้าถูก ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเกษตรกรหลายๆ นะคะ พี่น้องสามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยสอบถามแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามานะคะ สามารถที่มาได้นะคะว่าเฮาต้องเลี้ยงแบบนี้เนาะ เฮาต้องทำแบบนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่ากบมันเป็นแบบนี้เราจะต้องแก้ไขยังไง พี่น้องก็สามารถที่จะร่วมพูดคุยเพื่อหาประสบการณ์หรือว่าทางออกที่ดีให้กับการเลี้ยงกบ ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวเลี้ยงกบของเราให้ได้ประสบผลสำเร็จในอนาคตต่อไปเนาะนะคะ ลูกอ๊อดก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าลูกอ๊อดสิมาเว้าเรื่องอิหยัง กะฝากพี่น้องติดตาม ฝากพี่น้องเข้ามารับชมอีกแน่ก็แล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปแล้วเด้อ ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ